สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้สุภาพรจะพามาทำเมนู แกงหน่อไม้ค่ะ ไม่ใช่แกงหน่อไม้เนาะ แกงเขียวหวานหน่อไม้ค่ะนี่ค่ะหมูเราค่ะ หมูสไลด์แล้วก็หน่อไม้สดที่ผลิตผลจากนาเราค่ะเพื่อนๆค่ะ เราจะมาแกงหน่อไม้กันค่ะ นี่เครื่องแกงเราค่ะเพื่อนๆค่ะเรามาแกงกันเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้คือโหระพาค่ะ มาตั้งหม้อแกงกันเลยค่ะเพื่อนๆ เราจะผัดเครื่องแกงกันก่อนนะคะเพื่อนๆแต่เราจะเปลี่ยนหม้อกันนะ เราจะใช้กะทิไม่เยอะนะคะเพราะบ้านนี้ไม่ค่อยทานกะทิเยอะค่ะเพื่อนๆค่ะ พริกแกงเราค่ะ ลูกสาวเราชอบแกงเผ็ดๆค่ะเราก็จะทำเผ็ดนิดนึง เราจะใส่พริกแกงเกือบหมดนะคะแต่อุ้ยตายแล้ว กะทิกระเด็นค่ะ แล้วก็ผัดกะทิเข้ากับ เครื่องแกงให้ อุ้ยเป็นไรเนาะวันนี้เนาะ นี่ค่ะเราก็จะผัดกะทิเข้ากับเครื่อง กับกะทิเข้ากับพริกแกงให้หอมๆสีจะได้สวยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เราใช้กะทิกล่องนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะใส่น้ำไปนะคะ ให้สีกะทิสวยๆ แต่เราก็จะใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลมันก็จะเป็นก้อนๆแบบนี้นิดนึงนะคะแกงเขียวหวานต้องมีน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ